เคยรู้ไหมครับว่าอินฟลูเอนเซอร์ในไทยมีมากถึง 2 ล้านคน แต่หลายคนยังไม่ยื่นภาษี หรือตั้งใจเลี่ยงภาษี กรมสรรพากรเตือนชัดว่า ถ้าถูกตรวจเจอ เท่ากับโดนเบี้ยปรับ 2 เท่า ดอกเบี้ยอีก 1.5%ต่อเดือน รวมแล้วภาษีที่ต้องจ่ายอาจพุ่งเป็น 4 เท่าเลยทีเดียว ตัวอย่างเช่น ภาษี 100,000 ถ้าไม่ยื่นอาจต้องจ่ายมากถึง 400,000 บาทเลยทีเดียว แล้วใครบ้างที่ต้องเสียภาษี ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่รับจ็อบรีวิว หรืออินฟลูเอนเซอร์เต็มตัวที่มีรายได้จากการโพสต์ รายได้ทั้งหมดต้องนำมายื่นภาษีทุกปี แต่ข่าวดีคือ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามกฎหมาย ยื่นให้ถูก จ่ายน้อยลง ยื่นผิด จ่ายเพิ่มอีกหลายเท่า ดังนั้น ถ้าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ อย่ารอให้สรรพากรส่งจดหมาย มาเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่วันนี้นะครับ